ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาหาคุณยายหนูนะคะเด้อคุณยายหนูได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือเลขทุกงวดนะคะ แต่ว่าบ่ได้ถือหลายผือพ่อได้กินพ่อได้ทานนะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใดจะเข้าไปฟังนำกันเลยค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนี้ด้วยค่ะเด้อ เอาเว้าให้ยายไปจังหวัดบุรีรัมย์มาบ่ค่ะ เว้าให้ลูกให้หลานฟังนำแน่ไป
ไปบุรีรัมย์ค่ะไปเที่ยวอันนี้ล่ะปราสาทลุงนี่ล่ะก็พุ่นน่ะเขาก็ลุงนี่ล่ะขึ้นสูงๆไป
เขาพนมรุ้งบ่ค่ะ ไปแล้วได้เลขเด็ดมาบ่
บ่ได้ บ่เห็นบ่หยังซื่อๆอยู่
ได้ยินข่าวว่ายายถือสุงวดนี่ยายบ่ได้เอามาจากไสซื้อเองฝันเอง
ฝันบ่ฝันซื้อไปซื้อ
ห้างถือเอง <laughs> กับเลขอันใดเลขประจำวันมีอยู่บ่ยายเฮ็ดไว้น่ะ
เลขประจำวันบ่เฮ็ดเบิ่งอัน ประจำวัน แต่ละ วันจันทร์วันอังคารวันหยังไปซื้อ
ค่ะค่ะ
นั่นล่ะ เลขประจำวันก็มาตั้งไปอีเล็กพุ่นล่ะ มาเบิ่ง
มาเบิงแต่ว่าก็คัดออกมาแล้วแต่ละงวดนี่
มาเบิ่ง
คัดไว้บ่เกิน2-3คู่ก็ถูกมันบ่
ไม่ คันมัน
เห็นยายถือซุงวดอ๋อซื้อบางเที่ยก็ถือแต่ว่าบ่กลับ
ห่างเทียกับว่ากลับ บ่ได้ งวดมันออกที่8ก็ซื้อ81
บ่กลับ
ครับ มันงวดว่าหัน มึงเลขศูนย์ติดนี่มีเท่าไรกูซื้อให้เบิด
ยายรูดเลยติยายเลยได้
เออ
บ่ได้หลายได้เพราะซื้อของใส่บาตรบ่ค่ะคุณยายบุญมักใส่บาตรนะคะ
มืออื่นก็สิ มืออื่นนี่ก็สิพุ่นล่ะไปสาแก้วพุ่นล่ะก็สิได้ไปท่าน้ำหลานเขาสิบวช
ไป ออกงานบวชบ่ค่ะ
งานอันพอลูกเขาอยู่ป่าแมงบ่ไปสิได้ไปนอนน้ำลูกเขาอยู่เฮียนเขาเปิดโรงเรียน
งานเดินทางไกลอีกที่นี่
บ่ไปสิไปนอนอยู่เฮียนเขานี่นะเป็นหมู่อีวิวกับบักทิว เขาสิไปกัน พ่อใหญ่กับ อีฝ่ากับบักสัก ไป
ไปงานบวช
งานบวช
ฝากเงินไปท่าน
สิฝากเงินไปท่าน้ำเพิ่น500กับหมอนไว้หนึ่งกับข้าวสารถุงหนึ่ง
จ้าจ้า <laughs> ถือเลขงวดใดก็ทำบุญเบิดเนาะยายเนาะบ่ถือหลายพอได้ใส่บาตรพอได้ทำบุญ
ทำ ก็ถึงหลายเมื่อวานก็ใส่เพิ่นเช้าหนึ่ง
บ่ค่ะ
ปัดป้ามันเป็นบาท
เอ้าใส่บาตรเช้าหนึ่งงวดสิมาสิบ่ถือเช้าหนึ่งอีกติ
ไม่ติดเท่าไรก็ดีเบิดที่ล่ะมันจะได้ทำบุญ
<laughs> เงินเทวดานะยายเนาะ
มันไงว่าคิดว่ากันดิ
คิดว่าจังใด
ก็คิดว่าตีก็ทำเพิ่นว่าทำไปเรื่อยๆทำหน่อยก็ดีทำหลายก็ดี
ค่ะค่ะ
มันก็วางกันเนาะ
ก็เลยถือซุงวด แต่ว่าถือบ่หลายอัน
เห็นว่าตีว่าใจไง
ค่ะบ่ใจใหญ่
คันสิซื้อหลายหาบ่ถือบ่มีเงินบ่กล้าขอลูก
แต่ละงวดยายก็เขียนไว้ซื้อบ่หลายโตไอ้หนูนี่ก็บ่ธรรมดาแล้วก็เด้ออายุเพิ่นหลายแล้ว
อัน
แต่ว่าโทรศัพท์เพิ่นมี3เครื่องมันบ่หลานเว้าบ่ผิดเด้อเนาะ มีทั้งแบบธรรมดา
บ่
มีทั้งแบบกดทั้งแบบรูด
ธรรมดาแล้วเอามาใส่เคียงนี่แล้วว่ามัน
บ่
เบิดเงินหลาย
บ่
เขาเอามาโทษนี่มันจังดังอันนั้นมันตกน้ำมันเลยบ่ดังแห้ง
เดี๋ยวนี้พกโทรศัพท์จักเครื่องเหนียว
อย่างเดียวนี่ละ
บ่ตะกี้หลานก็เห็น3เครื่อง
สอง
2เครื่อง3 เครื่อง
สองเคียง เขาเลยเฮ็ดใส่นี่ให้ก็เลยนั่นใส่นี่ เขา
สิเบิ่งช่องใดนี่รู้เรื่องหมดแม่นบ่
เบิ่งอยู่
เก่งคักหายเนาะ
ยามแลงก็เบิ่งข่าวบักประยุทธ์นี่แหล้ว
เอา <laughs> คือว่าออกช่องคักแท้เนาะสมมุติสิการตัด <laughs> ปักเลยบ่
บ่เป็นหยังดอกเราเกิดรุ่นยายอยู่
แม่ ฟาดบักเลยทีนี้ เอาจึงสิตัดสิเบิ่งแต่เป็นตาตัดก็สิตัดเด้อค่ะเด้อบ่เป็นตาตัดก็สิปล่อยทั่วโลก
ข่าวเบิ ด ตัดออกเด้ออย่าไปนั่นเด้อ อย่าไปปล่อยเด้อ
ก็สิเว้าเอาแต่หม่องยายว่าเลขอะไรยายเขียนไว้ตัวใดแล้วที่แรกเดี๋ยวจะฝากตอบกันเขียนไว้ตัวใด
คิดว่าสิซื้อ อัน9 920 905นี่ล่ะ
สองคู่นี่บ่902 905เอายังคิดว่าสิยังอยู่ติเลขศูนย์งวดนี่ ยังคือเก่า
วันจันทร์ไหม
เออเลขออกวันจันทร์เนาะยายเนาะ
เรียกว่าวันจันทร์ไหมเขาว่าศูนย์มากกับสิซื้อซุ่มนี่แหละมันติดอยู่ที่ซุ่มนี่
บ่ เอ๊ะอันนั้นบ่ได้ออกมา
ไม่แยกสิซื้อเบิดแล้วเลขศูนย์ติด
ไม่ตัดซื้อสองตัวน้ำติ
ก็ซื้อสองตัวซื้อท้ายสองตัวนี่ล่ะ เลขวันจันทร์นี่มันมี90 0ติดได้นี่
จ้า
90แล้วก็มี20ก็มี01 05 07เท่านี้ คือมันยังซื้อเบิด บัดนี้0 09สิว่าซื้อมันออกแล้ว
อ๋อมันออกแล้วมันก็ออกได้อีก
ว่านั่นตัวถือบ่
คือ
อันสิซื้อมันมี90อยู่09สิว่าเอาเดี๋ยวจะ90
เลขสามตัวมันยังก็
920
920
905
905มีสองคู่เท่านี้แล้วก็ย้ายก็สิตัดสองตัวแม่นบ่ค่ะ
เออ
ตัดสองตัวก็สิ90กับ20กับ05นี่บ่
เออ แต่
ตัดซ้ำนี่
ก็ตัดไปจังซี่เรามันมีซ้ำนี่แหมเลขติดศูนย์ติดแหม
จ้า
กับ01เท่านั้นล่ะ
01อีกติดตัวหนึ่ง
01ก็สิซื้ออยู่มันบ่ทันได้ออกหามันเท่มานะ
01กับ 05 มาได้ทุกตัวนั่นแหละ
นี่ล่ะซุ่มศูนย์ติดมันมีซ้ำนี่
ตามยายว่ายายจดไว้ซ้ำนี่ แม่หนู เลขแม่หนูมี920มี905 9020 01 05แม่หนูมักตัวใดหลายก็มูนะ
ก็จะว่าสิ05กับ20นี่ล่ะ
มัก05กับ20หลายก็มู
มัน90มันก็
เขียนไว้แล้ว
บอกไปแล้ว
อันฝันดีจังสินำหลายๆแม่นบ่
เรื่องฝันกูบ่ฝัน
บ่แต่ว่าซื้อก็ถือคือเก่าแม่นบ่แต่ว่ายายบ่ได้ซื้อหลาย
แต่ บ่แล้วซื้อ
บ่เกิน10 เกิน20
ตัวละ1,000 2,000นี่ล่ะแม่ใหญ่ว่ามีเงินซื้อหลายดอกพอได้ <laughs> ขอแต่ว่าแม่ใหญ่ถือพอได้ทำบุญทำทาน
ค่ะ
ไปเรื่อยๆก็จังซี่ล่ะ
ถือแล้วก็บ่ได้ไปไสเนาะ
บ่แล้ว
เอาเงินไปซื้อของมาใส่บาตรคือเก่า
ใส่บาตรใส่นี่คือเก่า
ใส่แล้วสำบายใจดีเนาะยายเนาะ
ตื่นขึ้นมากันบ่ได้ใส่กัน
มื้อใดบ่ได้ใส่บ่เป็นตาอยู่บ่
คันมื้อใด
<laughs>
คันเวียนวันจันทร์ก็คือไปวัดคัน
ค่ะ
กลับออกมาทุ่ม ห้างเทียก็มื้อจังนึงก็ได้ปลากระป๋องได้มาม่า
ค่ะ
ใส่เพิ่น
ก็ใส่ตาม
ซื้อมาไว้
ซื้อมาไว้เตรียมมาไว้
ไม่ขาดนมมื้อ
ค่ะ
คันทอดปลากับปลาขาวแห้งเคี่ยนนั่นล่ะ
ค่ะ
มาตากไว้ซื้อมาตากไว้
ยายอายุเท่าใดแล้วหลานถามนะ
อันฮอดเดือนกันยานี่ก็เตรียม73
หน้าตายังสดใสอยู่เนาะ
บัดนี้กัน คันมื้อใด เพิ่นบ่มาคันได้ยินเสียงบังกะพวกดังเพิ่นสิบ่ได้มาเพิ่นสิสังฆทานอยู่บ้านเพิ่น
จ้าจ้า
คันมื้อใดเพิ่นมาก็คือใส่
มีพระกับเณรน้อยบ่มาบิณฑบาต
คัน
คุณยายหนูเพิ่นมักทำบุญนะคะเพิ่น มักทำบุญแล้วเพิ่นก็ถูกเลขถูกซุงวดแต่ว่าถือบ่หลายนะคะถือพอได้ใช้พอได้ซื้อของใส่บาตร
ก็ได้ซื้อใส่บาทนี่ล่ะ
นะคะ
อัน คันซื้อหลายมันบ่ถือมันแม่ก็ซื้อไปซ้ำนี่ล่ะพอได้กินได้ทาน
<laughs> ซื้อพอฟังเนาะยายเนาะค่ะถือก็ดีบ่ถือมันเป็นทุกข์บ่ค่ะ
บ่ถือก็บ่ถือมันก็บ่มีเงินใช้
นะคะยายเป็นว่า
ก็บ่ได้
ซื้อพอได้ฟังบ่ได้ปักใจซื้อหลาย
ขอน้ำลูกน้ำเต้าก็สิขอมาซื้อเลขเขาก็สิว่าให้
ค่ะสิเว้าภาษา อันนั้นก็สิว่าซื้อเป็นการบันเทิงเนาะซื้อม่วนซื้อพอฟัง
ซื้อนี่ล่ะพอได้ฟังได้
ถ้าถูกก็ดีบ่ถูกมันจะเป็นทุกข์นะคะยายเราก็แต่ว่าเราจดไว้มีซ้ำนี่นะคะเราจะซื้อ
พอได้กินได้ทานนี่ล่ะแม่ใหญ่ก็ได้
9 920 905 9020 05 01เพิ่นมักที่สุดคือ02กับ05นะคะ
20
20กับ05ตัวเน้นของเพิ่น ยายก็เอาแต่หลักร้อยเก้าหลักร้อยมาเก้าบ่
เอาว่ามาเก้ามาแปด
บ่ค่ะ
ฉันจะซื้อก็เอาแปดใส่น้ำมันล่ะ
อืม
ว่างั้น บัดนั้น6 5 4 6 7 5
มันออก642เนาะ
บัดนี้มันออก6 4 2มันต่อลงมานี่เป็น2 4 2
อืม <laughs> หลักร้อยมันก็ถือโยนบ่อ๋อวันนี้มันให้เก้าหลักร้อยมา
หลักร้อยมัน โอ้ยกูมาช่วยเถอะเนาะ
<laughs> หลักร้อยมาถืออยู่
มันตัวอื่นกูซื้อเบิดหลักร้อยมันมาหอดที่สองเป็นหยังยังเอา2 4 2
อืม <laughs> ก็เลยมาถือเลข3ตัวยายก็เลยถือ2ตัวแสดงว่างวดที่ผ่านมานี่
บ่ อืมถือสอง
ถือทั้งหมดทั้งรางที่นี่ นั่น <laughs> ที่แรกเว่ากันตั้งโดนร้านเข้าใจว่ายายถือตั้งแต่09เห็นยายว่ารูดศูนย์เนาะแต่ว่า
ศูนย์เก้าน้ำอีแก้ว
ข้าง42ก็ถือแต่ว่า3ตัวจับใส่บ่ถือหลักร้อยเนาะ จับใส่ถือนี่คือมวนเนาะถือเลข3ตัวนี่ เพิ่นก็ซื้อพ่อฟังซื้อพ่อ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อทุกงวดแฮงบ่ใกล้
ฟังซื้อบ่หลาย
แฮงบ่ถือก็หวัง
เพราะว่าเขาเอิ้นหยังก็ยายคนมักเลขเนาะ
วันที่หนึ่งล่ะมันบ่มี เพิ่นมักเลข
เศร้าบ่ได้
เศร้าบ่ได้
ให้ซื้อได้ซื้อหน่อยซื้อหน่อยลงได้แต่ว่าให้เลิกบ่เลิก
ซื้อหลายบ่ได้ ลูกว่าให้กูก็ยังว่าอันกูตายกูไปซื้อน้ำเสียงศูนย์กับสวีที่โขก
<laughs> คุณยายหนูเนี่ยเป็นคนมักเลขนะคะให้เลิกเพิ่นบ่เลิกแต่ว่าให้ซื้อหน่อยลงได้ถูกทุกงวดแต่ว่าบ่ได้ถือหนักเด้อค่ะเด้อ
ลูกชาย
ถือพ่อได้ฟังนะคะซื้อพ่อได้ฟัง
ห้าจังหนึ่งก็บ่ถืออัน
นะคะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่างนะคะ
81 นั่นก็ มือมันออกที่8ก็ซื้อ81บ่กลับ
ค่ะ ซื้อบ่กลับ
บ่กลับ ซื้อ
แต่พูดมานี่กลับสุงวดมั้งวันนี้
อันนี้เลยมากลับงวดนี้ งวดนี้กูสิกลับเบิดซุโต
ถ้าพัดกลับทุกตัวนี่คุณยายถือสุงวด
ถืออยู่
บ่ได้เดี๋ยวมือบ่ได้เงินยายเลยตอนนี้ เพิ่นถือน้อยถือหลายก็ดีหมดเนาะยายเนาะเป็นเงินเทวดาเป็นเงินโชคลาภ
ขอปู่ขอย่าพอได้กินได้ทานกันบ่ให้หลายอย่าได้ขาดได้เกินบ่มีเงินกินเงินทานนี่ก็ว่าจั่งซี้
ค่ะค่ะ นะคะก็ได้แม่นบ่ค่ะ
อยากน้ำ
เวลาหยาดน้ำขอภูมิเฮียนเฮานี่แม่นบ่
ขอนำ ขออยู่นี่ล่ะนำปู่นำย่านำเจ้าที่เจ้าทานนี่ล่ะพอได้
ค่ะ ค่ะ
ให้ลูกหลานได้ใส่บาตรทำบุญ
แต่ว่าเลขนี่บ่ได้ฝันคันสิซื้อคันสิถือมันถือเอง
บ่ยังฝันบ่ฝัน แต่สิถือมันถือเอง
มักจังซี่จังซี่จดไว้สิถือเอง
ปีนี้ดอกไม้ไม่ใหญ่ออกดอก
สมพ่อยายถือซุงวดแล้วเนาะ
ต้นนั่นเศรษฐี
เศรษฐีเวียนสันนั่นบ่ค่ะ
มันออกสองสามต้น
นะคะ นะคะ
อันต้นมันอันหนึ่งก็ออกที่ดินสามดอกสามอันนั้น
เป็นความเชื่อของคนเนาะยายเนาะต้นนั้นนี่ออกดอก
ต้น อันอิหยัง ออกตั้งแต่ปีพะไย นั่งน้ำอยู่พุ่น
ค่ะต้นเศรษฐีออกดอกแต่ออกแล้วถูกเลขทุกงวด
มันจะมาออกปีนี้ ไงก็
ถือคำว่าถือหลายเพราะว่ายายบ่ได้ซื้อหลายบ่ได้ใจใหญ่เนาะยายเนาะ
บ่ใจ แม่ใหญ่บ่ใจ
เวลาเฮาใจใหญ่ใส่มันบ่ถือเด้บัดนี้
บ่มันบ่ถือ
อันยามซื้อน้อยๆถือดีๆ เป็นจังซั่นเนาะ
อันนี้ ก็
นะคะยายงวดนี้เราก็สิลงทุนซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อจดไว้นะคะตรงใจก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะมี920
ซื้อ ซื้อนี่ล่ะเลี้ยง
905 90 20 01 05นะคะเป็นแค่หน้าทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเลขคุณยายหนูนะคะ
ซื้อนั่นซื้อนี่ล่ะ
หรือแม่หนูนะคะจดไว้เด้อค่ะเด้อ
เขาก็ว่าทุนสิมาจะก็สิมาบุญขึ้นมาลาง
นะคะ
ก็เลยว่า
ตัวมากของเพิ่นกับ20กับ05นะคะ
สองตัวนี้นะคือว่าก็สิซื้อตัวละ
คันถือมันถือเองเนาะยายเนาะสิลงทุนหลายปานใดงวดนี้สิยับขึ้นบ่
ตัวละ2,000นี่ล่ะ
<laughs> ตัวละ 2,000 นะคะ
ซื้อหลายก็นี่บ่ได้บ่กล้าซื้อหลายห้ามบ่ถือกันหมดหลาย
ค่ะให้ยายโชคดีเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปัน
จ้า
FC นะคะให้ยายโชคดีถือทุกงวดเด้อค่ะเด้
ที่ ถืองวดพอได้กินได้ทานนี่ล่ะมันนี่ก็ได้บุญหลาย
อ ค่ะค่ะขอบคุณ